โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ อยู่ในส่วนของ Bootstrap 3 Template นะครับ โอเคครับ ใน step นี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปสร้างไฟล์แรกของเว็บไซต์กันนะครับ นั่นก็คือไฟล์ที่มีชื่อว่า index นะครับ เราก็คลิกขวานะครับที่ site root แล้วก็ new HTML ไฟล์นะครับ ผมก็จะเลือกตั้งชื่อเป็น index.html enter ไปนะครับ อันนี้ก็คือโครงสร้างของไฟล์ index ที่ NetBeans gen ขึ้นมาให้เรานะครับ โอเค ผมก็จะปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อันนี้เซฟก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ refresh หน้าเว็บไซต์เรานะครับ refresh ก็จะเห็นตัวนี้ to do write content นะครับ โอเค ผมก็จะใส่ title นะครับ my first page โอเค นะครับ เพื่อให้มันเข้ากันกับในส่วนของ Bootstrap นะครับ ผมก็จะปรับนิดนึงนะครับ ในส่วนที่เป็น Meta นะครับ โอเค Meta Character Set นะครับ UTF-8 นะครับ เป็นการเข้ารหัสตัวอักษรนะครับ ให้เป็น UTF-8 นะครับ ก็ force เข้าไปนะครับ ก็ใส่เพิ่มเติมนะครับ meta http equif x u a compatible content ie เท่ากับ 8 โอเค meta name viewport นะครับ content width เท่ากับ device ขีด width initials นะครับ scale เท่ากับ 1 โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าในเรื่องของส่วนของ device นะครับ โอเค มีอะไรอีกครับ ก็มีในส่วนของการ detect ว่าเป็น IE หรือเปล่านะครับ นี่ครับ IE ก็คือ Internet Explorer นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกที่มาที่ไปนะครับว่าไอตัวนี้มันมาจากไหน นะครับ ใส่แรงเข้าไปหน่อย โอเค นะครับ ที่มาที่ไปมาจากไหน อ่ะ UTF-8 มีแล้วนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวลบตัวนี้ออก โอเคนะครับ คือใช้ได้หลายแบบ นะครับ หลายแบบ อันนี้แบบเต็มนะฮะ แบบเมื่อกี้ก็แบบย่อ นะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือแบบนี้ก็ได้ โอเคเดี๋ยวใช้แบบข้างบนแล้วกันนะครับ สั้นๆดี โอเค ถามว่าตัวนี้มาจากไหนครับ ก็ เพื่อ ความเข้าใจนะครับ ผมก็ นำมาจากตรงนี้แหละครับ getting start นะครับ โอเค เราก็จะเห็นตรงนี้ครับ จืด basic template นะครับ ก็ ใช้นำมาจากตรงนี้ฮะ โอเค ส่วนที่เพิ่มเติมที่เรา ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ โค้ดตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปเพิ่มกันเลยนะครับ โอเค เพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ จุด if IE นะครับ 9 จุด end if end if นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเขียนตรงนี้แหละนะครับ สคริปต์นะครับ src เอามาจากไหนครับ เอาสคริปต์มาจาก ในส่วน ของ bootstrap นะครับ https oss.mexmaxcdn.com/libs/html5 Shiv slash 3.7.0 slash HTML 5 hiv s hiv .js นะครับ โอเคไอ้ก็ลิงก์มานะฮะ ลิงก์มานะครับ ก็สะดวกแบบไหนครับ ก็วางก็ได้ครับ หรือว่าจะพิมพ์แบบผมก็ได้ สคริปต์นะครับ โอเค เช่นเดียวกันนะครับ https ossma dot mac cdn com slash libs slash response.js slash 1.4.2 slash response min js โอเค ก็เพิ่มตัวนี้เข้ามา หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็เซฟไว้ก่อนนะครับ ลอง refresh หน้าเว็บเราดูนะครับ คลิกขวา view page ก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมเลือกแล้วก็ go to ก็จะเห็นโค้ดนะฮะ แสดงว่าเราดึงมาแบบถูกต้องนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย โอเคนะฮะ ก็จะแบบนี้นะครับ นี่คือโครงสร้างของ HTML ของเรานะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของ bootstrap นะครับ เราก็จะไปดึง bootstrap เข้ามานะครับ โอเค เราจะไปดึง bootstrap เข้ามาทำให้เว็บไซต์เราเป็น bootstrap นะครับ ผมก็จะทำการสร้างลิงก์ไปที่ style sheet นะครับ ลิงก์นะครับ เป็น style s t y style sheet นะครับ ลิงก์ไปที่ไหนครับ จุดๆนะครับ slash slash net dna dot bootstrap cdn นะครับ .com/bootstrap/version นะครับ 3.1.1/css/bootstrap.min.css นะครับ โอเค ปิดนะครับ เดี๋ยวผมลอง refresh นะครับ ถ้าเห็นตัวหนังสือตัวเปลี่ยนไปนะครับ ก็แสดงว่าได้นะครับ refresh ชื่อเปลี่ยนไปแล้ว แสดงว่าได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเราดึงเอาตัว bootstrap เข้ามาที่หน้าเพจของเรานะครับ ดึงเอา bootstrap เข้ามา แต่จริงๆแล้วนะครับใน bootstrap นั้นเราก็จะทำการดึงเอาส่วนที่เป็น JavaScript ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเอาไว้ด้านล่างนะครับ โอเค ของเว็บไซต์นะครับ ก็ทำไมถึงต้องเอามาไว้ด้านล่างนะครับ ก็มีเหตุผลว่ามีความเชื่อว่าหน้าเว็บจะโหลดเร็วขึ้นนะครับ โอเค สคริปต์นะครับ src ไปยัง net cdn net dna bootstrap cdn.com/bootstrap/version 3.1.1 /js/bootstrap.min.js script bootstrap โอเคนะครับ ก็ดึงส่วนของ JavaScript เข้ามาด้วยนะครับ โอเค refresh ลอง view source ดูนะครับ คลิกไปเจอไหม เจอก็โอเค คลิกไปเจอไหม เจอก็โอเคนะครับได้แล้วนะครับ นี้ก็เป็นการดึงนะครับ ในส่วนของ Bootstrap เข้ามานะครับ โอเค ทีนี้นะครับ นอกจากตัว Bootstrap แล้วนะครับ ผมก็จะดึงในส่วนของ Bootflat เข้ามา โอเคนะครับ ก็จะดึงในส่วนของ Bootflat เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ตัวหน้าเว็บที่เป็นลักษณะของ Flat UI ด้วยนะครับ โอเค ผมก็จะมาที่บรรทัดนี้ครับ link นะครับ ไปที่ style sheet นะครับ href ไปที่ไหนครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ extract ตัว bootstrap ที่เราทำไว้ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เดี๋ยวผมไป extract ก่อนนะครับ bootstrap training นะครับ ผมเปิดไฟล์ bootstrap ขึ้นมานะครับ เปิดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอาตัว bootstrap ออกมา ก็ลากมาวางข้างนอกเลยครับปึ๊บโอเค สิ่งที่เราจะอ้างอิงก็คือไฟล์ style sheet นะครับ อยู่ใน CSS นะครับ โอเค ก็ทำการเรียกไปยัง bootstrap นะครับ slash อะไรครับ css ตามนี้เลยครับ css แล้วก็ไฟล์นี้ครับ bootstrap min bootstrap min css นะครับทำไม bootstrap min ครับ ก็ bootstrap ไม่ได้เลย ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าในส่วนที่เป็น bootstrap เนี่ย มันจะไฟล์ใหญ่ใช่ไหมฮะ บรรทัดนี้แบบอย่างเยอะ เยอะมากครับ เกือบ 2,000 นะครับ 1,800 ส่วน bootstrap min นะครับ ไม่กี่บรรทัดครับนะผมเพราะว่ามันยาวไปทางด้านขวานะฮะ โอเค อันนี้ก็จะทำให้เราได้เป็น flat UI นะครับหน้าตาแบบ flat UI นะครับ แบบนี้ฮะ documentation นี่แบบนี้ครับ ดูดีกว่าแบบเดิมไหม ดูดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ลอง refresh ดู ฟอนต์ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นการดึงเอาตัว flat นะครับ UI เข้ามาใน Bootstrap Template ของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูใน step ต่อไปนะครับ ในเรื่องของการสร้าง navigation bar นะครับ โอเคครับ